ดราม่าเดือด แชยอง TWICE ใส่เสื้อสัญลักษณ์สวัสดิกะของนาซี แชยอง TWICE ออกมาขอโทษที่สวมเสื้อยืดที่มีเครื่องหมายสวัสดิกะ กลายเป็นประเด็นร้อนที่วิพากษ์วิจารณ์สะเทือนโลกออนไลน์ กรณีของไอดอลสาวแชยอง TWICE กับภาพที่เธอสวมใส่เสื้อที่มีกราฟิกของรูปภาพซิดวิเชียสของเซ็กพิสตอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งภาพดังกล่าวมีเครื่องหมายสวัสดิกะอยู่ด้วย ซึ่งสัญลักษณ์นี้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของพรรคนาซีเยอรมัน ก่อนที่ภาพดังกล่าวได้ถูกลบหายไป ล่าสุดแชยองก็ไม่นิ่งนอนใจออกแถลงการขอโทษต่อทุกคนที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจผ่านอินสตาแกรมส่วนต่า ว่าว่า สวัสดีค่ะ แชยอง TWICE ต้องขอโทษจากใจจริงถึงเรื่องโพสต์อินสตาแกรมนั้น ที่ฉันไม่ได้ทราบถึงความหมายที่แท้จริงของสัญลักษณ์สวัสดิกะเอียงข้างบนเสื้อยืดตัวที่ใส่ ฉันเสียใจอย่างมากที่ไม่ได้ทำคัดกรองอย่างถี่ถ้วนก่อนจะใส่มัน เป็นเหตุให้เกิดความกังวลแก่พวกคุณ ต่อไปนี้ฉันจะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกครั้งในอนาคต ขอโทษจากใจจริง